ข่าว วันแม่ ณ บวรราชธานีอโศก วันแม่แห่งชาติ วันที่คนไทยทุกคนจะได้รำลึกถึงพระคุณของแม่ วันที่จะได้เปิดใจ ขอโทษ และขอบคุณแม่สำหรับทุกๆอย่าง วันที่จะได้ใกล้ชิด และเปิดใจคุยกันกับแม่ การจัดงานวันแม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของราชธานีอโศกนั้น นักเรียนเป็นกำลังสำคัญในการเตรียมและจัดงานขึ้น โดยมีการประชุมวางแผนเตรียมงานมาก่อนหน้านี้แล้วหลายอาทิตย์ จนกระทั่งวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการซ้อมใหญ่ พิธีบูชาบุพการี การเตรียมเวที ตกแต่งสถานที่ และซ้อมร้องเพลง วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากสถานการณ์ที่ชายแดนไทย กัมพูชา ยังต้องการอาหารสนับสนุน กิจกรรมวันแม่ในปีนี้ จึงเป็นการร่วมกันห่อข้าวเจ้า ข้าวเหนียว และน้ำดื่ม ส่งไปที่ชายแดนในช่วงเช้าและบ่าย มีการประชุมผู้ปกครอง ท่านสมณะ สิกขมาศ และผอ.โอวาท ได้ชี้แจงเกี่ยวกับกำหนดการของโรงเรียน รวมถึงเรื่องการเรียน และพัฒนาการความเป็นอยู่ของนักเรียนในแต่ละชั้นปี ในเวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกา ของวันที่ สิบเอ็ด มีรายการเย็น เป็นกิจกรรมการแสดงของนักเรียน เปิดงานโดย ผอ.โอวาท วารีสระ ตามด้วยการแสดงของนักเรียน ทั้งดนตรีไทย การแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาล การแสดงของชั้นมสอง มสาม และมปลาย เป็นการเปิดหนังสั้นที่ถ่ายทำโดยนักเรียนเอง เพื่อให้ข้อคิดเกี่ยวกับแม่ ต่อด้วยการแสดงร้องเพลงของวงมายราบยักษ์ และปิดรายการโดยฟังธรรมจากท่านสมณะฟ้าไทย สมะชาติโก
คนจน ชุมชนคนจน อยู่กันแบบคนจน อยู่กันแบบ
วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที มีการตักบาตรที่หน้าเฮือนศูนย์ศูนย์ เวลา เจ็ดนาฬิกา จนถึง เก้านาฬิกา เป็นเวลาของพิธีบูชาบุพการี เปิดงานโดยท่านสมณะฟ้าไทย สมชาติโก มีการสัมภาษณ์ เปิดใจผู้ปกครอง การแสดงร้องเพลงของนักเรียนชั้นมหนึ่ง ตามด้วยการสวดบูชาบุพการี และร้องเพลงให้แม่จากนักเรียนทุกชั้นปี จากนั้นนักเรียนทุกคนคลานเข่าเข้าไปกราบแม่ สานสัมพันธ์สายใยแม่ลูกด้วยความอบอุ่น จบงานด้วยโอวาทปิดงานจากท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝัน งานวันแม่ในปีนี้นักเรียนทุกคนทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจอย่างเต็มที่ให้งานออกมาดีที่สุด เพื่อแสดงความรักและความกตัญญูที่มีต่อแม่ผู้ให้กำเนิด และเลี้ยงดูพวกเรามาจนถึงปัจจุบันครับ
สันติอโศกจัดข้าวห่อหนุนต่อแนวหน้า เข้าสู่สัปดาห์ที่สามที่เกิดเหตุการณ์การปะทะชายแดนไทยกัมพูชา และเข้าสู่สัปดาห์ที่สามเช่นกันที่ชาวกองทัพธรรมมูลนิธิได้จัดข้าวห่อส่งต่อแนวหน้า ซึ่งยังตรึงกำลังรักษาอธิปไตยแผ่นดินไทยกันอย่างตั้งมั่น ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ซึ่งเป็นกำลังหลักในการนึ่งข้าวและแพ็คข้าว ได้ขอพักงานเพื่อร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ จึงมีกองหนุนจากญาติธรรมและผู้ปกครองเข้ามาเสริม
ก็เห็นเขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะเขาช่วยทำงานในครัวช่วยล้างหม้อล้าง ภาชนะในครัวค่ะ
ภูมิใจด้วยครับ เพราะว่าเขาก็มีความสามารถทำได้ครับ มีผู้ใหญ่มีสมณะมีสิกขมาศทุกทุกคนพร้อมใจกันมากดีมากครับ ผมช่วยครับสองคืนยังยังไม่ได้นอนนี่ครับ <laughs> ผมก็ให้กำลังใจแนวหน้าครับ ขอบพระคุณมากครับที่ดูแล ผืนแผ่นดินนะ
ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณที่รักและศรัทธาซึ่งกันและกัน ก็ใครจะมาร่วมกันเป็นพลังมวลก็เรียนเชิญนะคะ ช่วยกันร่วมมือร่วมใจกันมาร่วมกันเป็นเรี่ยวเป็นแรงให้กับสังคม
ดิฉันว่ามันเป็นอะไรที่ ความเลวร้ายมันก็ทำให้ คนไทยได้ตื่น ได้เห็นน้ำใจอ่ะได้เห็นความสามัคคีได้เห็นความน้ำใจได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือของคน
และในวันที่ สิบสามถึงสิบแปด สิงหาคม เป็นคิวกองหนุนข้าวห่อจากทีมสันติอโศก เสริมด้วยสาลีอโศก สีมาอโศก และแพทย์วิถีธรรมบางส่วนที่อยู่สังเกตการณ์เพื่อให้รับช่วงต่อได้คล่องตัวขึ้น ช่วงค่ำ สิบสาม สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการประชุมส่งมอบงานจากราชธานีอโศกให้แก่สันติอโศกและหน่วยเสริม ในที่ประชุมได้แบ่งสามกะการทำงานคือ กะที่หนึ่ง ยี่สิบสามนาฬิกาถึงสองนาฬิกา กะที่สอง สองนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา กะที่สาม สี่นาฬิกาถึงแปดนาฬิกา ซึ่งแต่ละกะมีสองทีมคือ หนึ่ง ทีมนึ่งข้าวเหนียว สอง ทีมแพ็คห่อข้าวเหนียวและน้ำพริก ส่วนช่วงกลางวันหรือหลังรับประทานอาหารเช้าประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา จะมีการจัดเตรียมวัตถุดิบในการจัดห่ออาหารแห้ง อาหารเสริมที่ส่งมาทางไปรษณีย์จากพี่น้องชาวไทยทั่วสารทิศ หรือรับออเดอร์เฉพาะกิจจะมีผู้อายุยาวหรือผู้ที่จัดสรรเวลาได้มาช่วยเสริมอีกรอบ ซึ่งแต่ละทีมแต่ละกะจะมีชาวราชธานีอโศกมาเสริมเป็นผู้รับใช้ สองถึงสาม ท่านต่อชุด
เคยนึ่งอยู่ที่บ้าน
เคยเคยนึ่งอยู่นะคะแต่ตรงนี้
ใช่แต่ว่า วิธีการห่อเนี่ยยังไม่เคยก็เลยมาดู
อ๋อมาเรียนรู้ในการห่อ
มาเรียนรู้เผื่อว่าต่อไปในอนาคตวันใดวันหนึ่งอาจจะต้องมาช่วยมันจะได้มันจะได้เชื่อมต่อได้เร็วขึ้นมาฝึกไว้ก่อนได้กำไร
อยู่ชั้นม สี่ แล้วครับ ก็ได้หลับแล้วครับ
ได้
ก็นอนตั้งแต่ สองทุ่มแล้วครับประมาณสองทุ่มสามทุ่มครับ
อืม
ก็หน้าที่ที่ได้รับก็คือ คอยกลับครับ แล้วก็คอยดูว่า เอ่อข้าวเหนียวเริ่มสุกหรือยังครับ เพราะว่าถ้าเราจะดูก็ต้องดูว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังครับ เพราะว่า อันที่มาหลังเนี่ยครับเพิ่งมาใหม่ๆครับ เราก็ต้อง รออีกสักครึ่งชั่วโมงครับ ก็คือประมาณสามสิบนาที
อืม อืม
แล้วอันที่มันหลังๆก็จะค่อยมาดูเพราะนั้นแต่ว่ามันเริ่มใกล้สุกก็รอดูว่ามันกลับยังถ้าไหนกลับแล้วก็
ค่ะมาเริ่มใกล้
เอ่อคนแล้วก็ก็เอาไปไว้ตรงนู้นได้เลยครับ
อืมโอเคค่ะ
เอาไว้ในจุด
บรรยากาศวันแรกก็ยังคึกคืนยังสนุกอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่งมากันเนี่ยค่ะ แล้วก็แบบว่านักเรียนแล้วก็ผู้ใหญ่ก็มากันด้วยใจค่ะ ก็พร้อมที่จะเรียนรู้งานต่างๆ ไปเรื่อยๆค่ะ ก็สู้ๆไปพร้อมๆกันค่ะ
แม้เริ่มวันแรกจากทีมสันติอโศก และทีมมาเสริมจากสีมาอโศก สาลีอโศก รวมทั้งแพทย์วิถีธรรมและญาติธรรมจากที่ต่างๆ ได้ดำเนินการเรียนรู้รับช่วงไปได้ด้วยดี มีความแววไวเก็บงานในช่วงเช้าได้อย่างสมบูรณ์
ใหม่
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
จากหนึ่งจึงเป็นเรา รวมเราเขาเป็นหนึ่งได้ จากหนึ่งแสงเป็นหมื่นแสงส่องประกาย จากหนึ่งแสงเป็นหมื่นแสงส่องประกาย จากหนึ่งแสงเป็นหมื่นแสงส่องประกาย
เรียงร้อยข่าวสั้นบ้านราช หนึ่ง สมณประชุมอปริหานิยธรรมและลงปาติโมกข์ในวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเก้า ปีมะเส็ง วันพระวันนี้ที่บวรราชธานีอโศก ท่านสมณะที่บ้านราช ได้ลงปาติโมกข์ที่โบสถ์ชั้นสี่ ในทุกวันพระ เหมือนเช่นเคยค่ะและในเช้าวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม ท่านสมณะได้มีการประชุมอปริหานิยธรรม คือการประชุมสงฆ์ค่ะ ถึงแม้เหตุการณ์ในสังคมจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไร แต่กิจวัตรของสมณะที่บวรราชธานีอโศก ยังคงดำเนินไปตามปกติของนักบวชค่ะ
มีศีลเป็นพรนำชีวิตที่สดใส มีความเมตตา
สอง ในวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเก็บผักตบชวาที่บุ่งในฤดูฝนปีนี้ น้ำเยอะผักตบชวาในบุ่งงามเป็นพิเศษ ท่านสมณะมือมั่นปุรณกโรมอบหมายให้กลุ่มจิตอาสานักเรียนชายตั้งแต่น้องมหนึ่งถึงรุ่นพี่ปวชสาม ช่วยกันจัดการให้ผักตบชวามาอยู่ริมบุ่งและบนฝั่งเพื่อนำไปทำปุ๋ยผักตบตาม สวนต่างๆค่ะ
โลกอันสุขสม โอวาแม่โม
สาม จิตอาสาสีมาอโศกและสาลีอโศกช่วยกองเก็บ ในบ่ายวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องจากสาลีอโศกสีมาอโศกหลังได้พักผ่อนเพียงพอแล้วได้แบ่งเวลาไปช่วยกองเก็บบ้านราช เก็บผักที่สวนไวพลัง นี่คือบรรยากาศของ การเก็บผักค่ะ แม้จะเหนื่อยจะหนักแต่ก็อบอุ่นแบบนานๆทีได้เจอพี่น้องต่างบวรบ้างค่ะ
อุบลนี่หรือคือมาลีที่นาหิ่งพระ
สี่ งานประชุมไฟฟ้าชุมชน ในวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม ทีมไฟฟ้าชุมชนได้มีการประชุมประจำสัปดาห์ ว่าด้วยงานที่บริการตามจุดต่างๆในชุมชน งานไฟฟ้ารองรับงานสำคัญต่างๆในชุมชนแทบทุกจุด ขอขอบคุณและอนุโมทนาทีมงานค่ะ จากการสรุปสภาวธรรมการทำงาน อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้ ไม่มีอะไรเสียหายมีแต่เจริญค่ะ ห้า นักเรียนสมุนพระรามเรียนรู้การทำอาหาร ในวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนสมุนพระรามได้มีโอกาสฝึกฝนทำขนมหวานต่างๆ วางขายที่ร้านมังบ้านราช ที่อยู่หัวมุมทิศตะวันออกของอาคารบวรค่ะ สำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาแล้วถือเป็นโอกาสดีมากๆ ที่ได้เรียนรู้การทำอาหารและการขายในเวลาเดียวกัน ไม่เพียงเท่านั้นนักเรียนชายส่วนหนึ่งยังได้ติดตามอาจารย์ชำนิจันทสุข หรือคุณตาชำนิไปช่วยเก็บขยะรอบอาคารบวรด้วยค่ะ การเรียนรู้ของนักเรียน การเรียนรู้ของนักเรียนได้ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ได้มากยิ่งกว่าคำว่าการเรียนรู้ของนักเรียนได้มากยิ่งกว่าการนั่งเรียนในห้องเรียนค่ะ ขอบคุณคุณครูทุกท่านที่เอาภาระเด็กๆยิ่งกว่าลูกกว่าหลานของท่านจริงๆค่ะ พบกับเรียงร้อยข่าวสั้นบ้านราชในสัปดาห์ต่อไปนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ